เมื่อวันที่ 8 พฤษภาคมที่ผ่านมาที่กระทรวงพาณิชย์ นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์แถลงข่าวไลฟ์สด เพื่อยกระดับสินค้าไทยเปิดกิจกรรม Thailand Live E-Commerce 2024 ร่วมกับผู้บริหารไปรษณีย์ไทย สมาคมการค้าอินฟลูเอนเซอร์ไทย ผู้บริหาร XMCN ผู้บริหารและอินฟลูเอนเซอร์จากบริษัท Idol Factory และบริษัท 945 Holding จำกัด ในช่วงระหว่างวันที่ 13-17 พฤษภาคมนี้ผ่านแพลตฟอร์ม TikTok เพื่อพัฒนาผู้ประกอบการและสร้างอาชีพใหม่ ให้ใครก็ได้สามารถพัฒนาทักษะทำไลฟ์สดขายของ ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจสร้างระบบนิเวศการค้าออนไลน์เจาะตลาดอาเซียนและตลาดจีนในอนาคต ซึ่งภายในงานมีอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังอย่างสงกรานต์เตชะณรงค์ มายด์ณภศศิสุรวรรณ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ร่วมด้วยครับ
ก็กราบเรียนพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ แคมเปญนี้ก็เป็นแคมเปญต่อเนื่อง นะครับจากที่เราเริ่มเข้ามาผมเข้ามาบริหารกระทรวงพาณิชย์ก็เริ่มได้รับฟังแล้วก็ได้เห็นโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงได้ฟังจากเจ้าหน้าที่กระทรวงพาณิชย์แล้วก็ฟังจากน้องๆหลายๆคนที่เขามีประสบการณ์ทางด้านนี้เราเห็นว่าโลกเปลี่ยนแปลงไปแล้วอย่างที่ผมกล่าวเมื่อบนเวทีนะครับเพราะนั้นทำยังไงที่เราจะทำให้ การค้าขายและก็โอกาสของคนตัวเล็กๆได้มีโอกาส กระทรวงพาณิชย์เป็นกระทรวงที่เกี่ยวข้องกับการค้าขายผลิตผลทางเกษตรของพี่น้องรวมทั้ง สิ่งต่างๆนะครับที่เป็นสินค้าอุตสาหกรรม เพื่อหาเงินเข้าประเทศนะครับเพื่อสร้างความสมบูรณ์พูนสุขให้พี่น้องประชาชน เพราะฉะนั้นในเมื่อโลกมันเปลี่ยนแปลงไปวิธีการใหม่ๆมันเปลี่ยนแปลงไป เราเห็นแล้วครับอย่างที่วันนี้ฟังจากทุกท่านท่านจะทราบว่าโลกสมัยใหม่การค้าสมัยใหม่ มีคนที่มีศักยภาพเครื่องมือเครื่องไม้ที่ทันสมัยไม่ได้แพงไปเลยนะครับสามารถเอาศักยภาพความสามารถของเรา สำหรับครั้งนี้ที่กระทรวงพาณิชย์ทำเป้าหมายสำคัญที่สุดของเราคือเรามาสร้างโอกาส นะครับให้สินค้าชุมชนท้องถิ่นของไทยซึ่งสะท้อนเอกลักษณ์สะท้อนศักยภาพสะท้อนความสามารถของคนตัวเล็กๆในหมู่บ้านให้เขามีโอกาสที่จะนำไปสู่การค้าการขายในอนาคตได้นะครับในโลกข้างหน้าได้เพราะฉะนั้นวันนี้มาก็คือเปิดตัวผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดซึ่งเป็นพันธมิตรทั้ง รวมกระทรวงพาณิชย์ด้วยก็6พันธมิตรด้วยกันนะครับ เราร่วมมือกันเพราะคิดว่าเราน่าจะเปิดมิติใหม่ๆวันนี้ถ้าบอกว่ากระทรวงพาณิชย์เป็นกระทรวงที่เป็นโฉมหน้าใหม่ของกระทรวงพาณิชย์ก็ใช่ครับวันนี้กระทรวงพาณิชย์เป็นกระทรวงที่ต้อนรับผู้มีศักยภาพมีความสามารถทุกคนที่จะเข้ามาร่วมมือกันแล้วก็หา โอกาสให้กับพี่น้องประชาชนได้ทำงานอันนี้ก็จึงเกิดขึ้นวันนี้ท่านก็จะได้เห็นนะครับว่าศักยภาพของท่านแต่ละท่านเนี่ยท่านก็เป็นผู้มีคนนิยมติดตามท่านคนละหลายหลายร้อยหลายหลายพันหลายหลายหมื่นหลายหลายแสนหลายหลายล้านนะครับ เป็นล้านๆนะครับก็ถือว่าท่านเหล่านี้เป็นท่านที่มีศักยภาพเป็นที่ยอมรับของพี่น้องประชาชนหรือเรียกว่าของแฟนคลับของท่านแต่ละคนก็ได้เพราะฉะนั้นการที่ท่านมาทำหน้าที่นี้นะครับก็สามารถที่จะดึงดูดให้ผู้คนต่างๆเข้ามาร่วมได้นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับสื่อมวลชนที่ให้ความสำคัญเรื่องนี้แล้วก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่ใช่เราไม่ใช่กระทรวงพาณิชย์ไม่ใช่เฉพาะอินฟลูเอนเซอร์ทั้งหมด สื่อมวลชนทุกคนนะครับและพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับได้ร่วมกัน ในแคมเปญนี้ทั้งหมด มีใครหรือขาดใครไปคนใดคนหนึ่งไม่ได้นะครับต้องร่วมมือกันทั้งหมดและเรื่องนี้จะเป็นความฝันที่ทำให้ประเทศเรามีการค้าการขายที่ดี มากขึ้นครับ
อย่างกระทรวงพาณิชย์มีแผน support ธุรกิจนี้ยังไงบ้างครับ
ก็วันนี้เราเริ่มปีนี้เราวางแผนร่วมกันว่าเราจะทำให้คนเห็นช่องทางนี้แล้วก็อย่างที่หลายคนบอกมันเป็นการสร้างหน้าที่ สร้างงานขึ้นมาอีกหลายๆอย่างก็จากแผนอันนี้มานะครับเปิดตัววันนี้เราก็ต้องการให้กระแสความคิดเรื่องนี้ต่อเนื่องกันไปเข้าใจว่าจากนี้ไปอีกเดือน2เดือนเราก็จะเริ่มมีอินฟลูเอนเซอร์ต่างประเทศเข้ามา กระทรวงพาณิชย์ได้มอบหมายให้ทูตพาณิชย์ทุกคนนะครับให้หาอินฟลูเอนเซอร์ที่จะสามารถช่วยขายข้าวขายอะไรต่างๆได้แล้วก็เราได้ดำเนินการในการประสานกับอินฟลูเอนเซอร์ภายในประเทศทั้งหมดนะครับ ผมเข้าใจว่าใน2เดือนข้างหน้าเดี๋ยววันเวลาจะแจ้งอีกทีเราจะมีการทำอินฟลูเอนเซอร์มาร่วมมือกันในการขายนะครับทำให้อีคอมเมิร์ซเนี่ยเป็นที่ยอมรับเป็นที่กว้างขวางและเราจะรักษาคุณภาพของสินค้าของเราเพราะเป็นสินค้าที่มาจากชุมชนจริงๆในเวลานี้ที่มาทำเนี่ยนะครับหลายๆเรื่องเนี่ยอินฟลูเอนเซอร์เราเข้ามาช่วยเลือก มาเลือกสินค้าที่คิดว่าเหมาะ ที่เมื่อก่อนนี้เวลาเราขายของเนี่ยเราเริ่มต้นจากเราว่าเราอยากขายอะไรวันนี้เราเริ่มต้นใหม่ว่าเราไปดูว่าอะไรที่จะขายได้ นะครับคนที่อยู่ข้างหลังเราต้องการอะไร แล้วก็จะสามารถหยิบเอาสองส่วนนี้มาผสานกันก็จะสามารถ ทำให้มันเกิดความสมบูรณ์และความต้องการที่ครบถ้วนของทุกๆฝ่าย
อย่างเรามีวิธีเลือก influ กับเลือกสินค้ายังไงให้ match กันหรือว่าให้เข้าถึงประชาชนได้มากที่สุดครับ
โดยพื้นฐานเราก็ดูคนติดตามเป็นเบื้องต้นนะครับคนติดตามได้เยอะก็ต้องเสนอว่าก็ต้องมีอะไรดีอ่ะคนถึงได้ติดตามนะครับเสร็จแล้วอันที่สองเราก็คือเราก็ได้คุยหรือดูหรือติดตามทัศนคติผมคิดว่างานนี้ไม่ใช่งานที่เราจะมาแย่งชิงอะไรกันแต่เป็นงานที่เราจะมาช่วยเหลือนะครับแล้วก็จริงๆผมคิดว่าก็มันก็เป็นประโยชน์ร่วมกันของเราทุกฝ่ายถ้าพูดตรงๆกระทรวงพาณิชย์ก็ได้ประโยชน์ว่าเราก็เป็นองค์กรที่ทำหน้าที่อย่างดีที่สุดเท่าที่หน้าที่เราควรจะมี อินฟลูเอนเซอร์เขาก็ได้ทำหน้าที่นะครับให้ตอบสนองแฟนคลับของเขาแล้วสิ่งที่เขาทำแสดงออกเนี่ยเป็นที่ประจักษ์ต่อสาธารณะคนที่จะชอบและเขาสนับสนุนเขาก็จะติดตามมาก็จะมากขึ้นเรื่อยๆทุกส่วนเนี่ยสามารถใช้ส่วนที่ตัวเองมีอยู่แชร์ร่วมมือกันแล้วก็ทำให้เกิดประโยชน์โดยรวมกับประเทศได้
อีกหนึ่งพันธมิตรคือไปรษณีย์ไทย
ครับ
รองรับตรงนี้ยังไงการบริการเนื่องจากตลาดขยายตัวต้องมีการขนส่งมากขึ้นเราเตรียมแผนตรงนี้ยังไงบ้างครับ
ครับอันแรกเลยเนี่ยเราก็ เตรียมในการที่จะ provide solution นะครับอย่างครบวงจรในการขนส่งนะครับเริ่มตั้งแต่พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยหลังจากที่ขายของเสร็จแล้วนะครับก็สามารถที่จะ มีโปรแกรมจ่าหน้าเพื่อ support การจ่าหน้าการแพ็คนะครับแล้วก็สามารถที่จะเอาไปdrop off นะครับในจุดให้บริการไปรษณีย์ซึ่งปัจจุบันก็มีมากกว่า 50,000 จุดทั่วประเทศนะครับหลังจากนั้นเนี่ยการขนส่งของเราเนี่ยก็จะส่ง ไปถึงมือนะครับของลูกค้าปลายทางนะครับอย่างรวดเร็วแล้วก็ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับของไม่แตกหักเสียหายนะครับแล้วเก็บเงินปลายทางส่งกลับมาให้แม่ค้าได้นะครับนอกจากในประเทศเนี่ยเราก็ยังนอกจากทั่วไทยเราก็ยังทั่วโลกนะครับเรายังสามารถที่จะส่งไปปลายทางมากกว่า 220 ปลายทางทั่วโลกนะครับในการที่ทำให้สินค้าไทยนะครับไปสู่สายตาของ ผู้บริโภคนะครับทั้งโลกนะครับก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรา ได้ ให้บริการนะครับแล้วก็ พร้อมที่จะขับเคลื่อนนะครับให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทยนะครับที่ มีสินค้าที่ดีนะครับวิสาหกิจชุมชนนะครับในการที่จะทำให้ สามารถที่จะขายของนะครับให้ได้มากขึ้นครับ
ครับถามความรู้สึกน้องเซนบ้างเพราะว่าได้มาร่วมมือหลากหลายงานเลยสำหรับงานนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ครับผมมองว่าเป็นโอกาสดีครับเพราะว่าในการที่กระทรวงพาณิชย์สนับสนุนเนี่ยตั้งแต่ต้นจนจบเลยครับตั้งแต่เริ่มต้นที่หลายๆคนมีสินค้าที่ดีครับมีสินค้าที่คุณภาพครับแต่รู้สึกว่าเอ๊ะฉันไม่รู้ว่าฉันจะเริ่มต้นยังไงในการที่จะทำให้ชาวโลกเนี่ยได้เห็นสินค้าของฉันหรือจำหน่ายสินค้าของฉันไปทั่วโลกครับตอนนี้กระทรวงพาณิชย์ครับได้รวมทั้งหมดไว้หมดแล้วตั้งแต่เริ่มต้นที่ดู branding ครับผมในเรื่องของการขนส่งเองรวมถึงว่าอินฟลูเอนเซอร์เองครับอย่างทาง Idol Factory เองเนี่ยก็ดูในส่วนของอินฟลูเอนเซอร์เองที่ก็จะคัดเลือกอินฟลูเอนเซอร์ที่มีคุณภาพครับของทาง Idol Factory เนี่ยส่งต่อให้ทางกระทรวงพาณิชย์เพื่อทำให้ชาวโลกเนี่ยได้เห็นสินค้าของเรามากขึ้นครับ
ตัวบิ๊กเองเพิ่งได้มาร่วมงานกับกระทรวงพาณิชย์เป็นครั้งแรกเลยความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับเรามีอะไรอยากจะ
ครับ โอ้ดีใจครับ
present หรืออะไรในการช่วยผลักดันสินค้าอะไรอย่างเงี้ย
ครับในฐานะตัวเองก็เป็นหมอลำอยู่แล้วเนาะเป็นหมอลำนักร้องอยู่แล้วแล้วก็เราทำโซเชียลมีเดียอยู่แล้วครับอย่างที่บอกตอนนี้เขามีแคมเปญอยากให้เอาสินค้าของคนท้องถิ่นของเราเอาไปให้คนรู้จักมากขึ้นครับผมก็เป็นหนึ่งตัวแทนที่จะ
ไป
ร่วมแคมเปญนี้เป็นหนึ่งคนออกจากภาคอีสานด้วยซ้ำนะ
ครับ
ครับ
ครับผมที่ทำตรงนี้ได้ก็อย่างที่พี่สงกรานต์บอกเป็นหนึ่งฟันเฟืองเหมือนกันอาจจะไม่ใหญ่มากแต่ว่าก็เป็นหนึ่งฟันเฟืองที่ยังขับเคลื่อนไปด้วยกันได้ครับผมว่าสินค้าในท้องถิ่นเราถ้าอยู่ในภายใต้ของกระทรวงพาณิชย์ที่กำลัง
เออ
support อยู่ตอนนี้ถ้าเอาส่งออกไปผมว่าน่าจะเติบโตได้มากกว่านี้ครับ
ครับถามถึงคู่นี้บ้างเพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าพวกเราไลฟ์สดขายของมีส่วนร่วมกับในครั้งนี้ยังไงบ้างครับตัวไมค์ขยับไปตรงยังไงบ้างครับพี่สงกรานต์ได้มาร่วมมือกับกระทรวง
เชิญเชิญ
ก็รู้สึกเป็น
พาณิชย์ด้วยในการผลักดันสินค้าของไทยเรา
ได้ครับ ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ได้มีโอกาสได้มาร่วมงานนี้โปรเจกต์นี้กับกระทรวงพาณิชย์เพราะว่าเราเห็นศักยภาพของการ live commerce แล้วเราได้ลองกับตัวเองแล้วเราเห็นว่ามันมี potential เราใช้มือถือแค่เครื่องเดียวครับเราสามารถที่จะแบบว่า กระจายสินค้าไลฟ์จากที่ไหนทำธุรกิจจากตรงไหนก็ได้ ขอให้เราแบบว่ามีความขยัน ความตั้งใจคิดคอนเทนต์ทำไลฟ์อย่างเงี้ยมันก็ทำได้หมด ขอให้แค่คุณมีมือถือแค่นี้คุณจะอยู่ตรงชุมชนไหน คุณก็สามารถทำได้ เพราะว่าผมเชื่อว่าหลาย ๆ ชุมชนเนี่ยเขามีของดีเขามีของเด็ดอยู่แล้ว แต่ว่าเขายังขาดการตลาดการสื่อสารตอนเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยมันเข้ามาแก้ปัญหาช่องโหว่ตรงนั้นอยู่แล้ว แล้วด้วยระบบโลจิสติกที่มันครอบคลุมทั้งประเทศอยู่แล้ว มันสามารถทำให้ตรงนี้เกิดมาเป็นรูปธรรมได้อย่างง่ายดายครับ
ครับไม่ครับตัวแทนคนรุ่นใหม่เหมือนกันเรา
สำหรับไมค์มันก็เป็นหนึ่งอินฟลูเอนเซอร์ค่ะแล้วไมค์อยากจะบอกว่าไมค์เป็นคนหนึ่งที่เราเป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้วยแล้วเราก็เป็นเจ้าของธุรกิจด้วยนะคะ ซึ่งไมค์เชื่อมั่นในธุรกิจไทย แล้วก็ภูมิปัญญาท้องถิ่นของไทยมากๆ และไมค์มั่นใจเลยว่าการที่เรามีแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียที่เข้ามานะคะ จะช่วยในการนำเสนอสินค้าไทยเนี่ยให้ไปสู่ตลาดโลกได้ ทั้งเปิดโอกาสการมองเห็น แล้วก็เพิ่มโอกาสให้กับสินค้าใหม่ๆ ของคนไทยอย่างเงี้ยค่ะแล้วมายเชื่อว่าเนี่ยแหละจุดเริ่มต้นเล็กๆของเราในวันนี้นะคะ จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ช่วยพัฒนาเขาเรียกว่าพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศได้ค่ะ
โซเชียลมันช่วยสร้างแรงกระเพื่อมให้กับ
ได้เลยครับ
เศรษฐกิจของประเทศยังไงบ้าง
จริงๆบอกว่าโซเชียลมีเดียเป็นแพลตฟอร์มที่ powerful มากๆเลยนะคะ ตอนนี้เราสังกัด XMCN เนี่ยเป็นสถาบันสอน TikToker ปั้นคนปั้นนักขายมืออาชีพ แล้วก็ตอนนี้สินค้าของไทยเนี่ยบอกเลยว่าเราเป็นสังกัดที่ส่งเสริมสินค้าไทยตอนนี้ไปขายที่จีน มาเลเซีย เวียดนาม สิงคโปร์ เราเริ่มโปรเจกต์นี้แล้วค่ะ
ค่ะสุดท้ายท่านค่ะ
ครับ
เชิญชวนอินฟลูเอนเซอร์
มาช่วยกันสร้างแรงกระเพื่อมเพื่อให้โปรเจกต์นี้สำเร็จ
ครับ ครับ ก็วันนี้กระทรวงพาณิชย์ได้เริ่มต้นร่วมมือกับน้องๆที่มีศักยภาพ นะครับ เรากำลังเริ่มมิติใหม่ของการค้ายุคใหม่นะครับก้าวให้ทันโลก ส่งเสริมคนตัวเล็กๆ ในหมู่บ้าน ส่งเสริม SME แล้วคนตัวเล็กๆ กับ SME เหล่านี้เนี่ยก็คือฐานในการพัฒนาเศรษฐกิจที่แข็งแรงที่สุด รากฐานทั้งหมดเจริญเติบโตและแข็งแรงเนี่ยประเทศจะเจริญเติบโตและแข็งแรง อยู่กับความเป็นจริงที่จะสามารถสร้างประเทศได้ เพราะนั้นก็อยากเชิญชวนอินฟลูเอนเซอร์นะครับที่มากไปกว่านี้มีอีกหลาย ๆ ท่านนะครับเข้ามาร่วมกันนะครับ วันนี้เรามาทำงานด้วยใจให้ประโยชน์กับพี่น้องประชาชนทุกคนก็จะได้ประโยชน์ แล้วก็เราเองเราได้ความภาคภูมิใจ แล้วก็ได้ความสามารถในการที่จะพัฒนาขึ้นไปเรื่อย ๆ ร่วมกับพี่น้องประชาชนโดยตรง ก็จากวันนี้เป็นต้นไปจะได้เห็นกระทรวงพาณิชย์ร่วมกับน้องๆ สร้างอะไรใหม่ ๆ ดี ๆ ขึ้น เพื่อให้เราสามารถเอาสินค้าของพี่น้องประชาชนที่อยู่ใน ชนบทในที่ต่างๆนะครับ ให้ได้พัฒนามากขึ้น ก็ขอบคุณทุกๆ คนขอบคุณทุกแรงใจนะครับ ที่ช่วยกันสร้างสิ่งเล็กๆน้อยๆแม้จะเป็นฟันเฟืองเล็ก ๆ แต่มันเริ่มต้นแล้วมันจะหมุนแล้วก็มันจะพาฟันเฟืองต่างๆเนี่ยสามารถหมุนต่อไปข้างหน้าได้มากขึ้นกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ